แล้วคุณรู้ไหม ที่ว่าผมห่วยๆตอนม.4 นะ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอะ ที่ผมเริ่มเห็นศักยภาพในตัวผมเว้ย คือเราคิดว่าเราห่วยตั้งแต่เด็กแล้วไง
อืม
ไปเรียนม.4 ก็เรียนแบบกับเพื่อนที่แบบเรียนไม่เก่งอะและเกเรด้วยอะ มีอยู่วันหนึ่งอาจารย์เขาด่าทั้งห้องเลย บอกโอ้ยพวกเธอสอบตกกันหมด ฉันจะให้เธอสอบใหม่แล้วถ้าเกิดรอบนี้ยังสอบตกอยู่นะเธอโดนแน่อาจารย์แม่งเอาเรื่อง
อืม
แล้วเพื่อนผมอะมันไม่มีใครสนใจหรอกแต่ผมมารู้สึกแบบเราห้องเราทำให้อาจารย์แบบไม่อยากเข้าสอนอะคือเด็กมันเกเรอะสอนมันก็ไม่ฟังอะ
อืม
แต่เราด้วยความจิตสำนึกเรามันดูมันไม่เลวร้ายมากเรารู้สึกว่าสะเทือนใจว่ะที่เราทำให้อาจารย์ไม่รัก
อืม
เราในห้องอะ
อืม
ผมทำไงวะวิชาคณิตศาสตร์นะซึ่งจริงๆผมก็ไม่มีความรู้อะไรหรอกแต่ว่าด้วยความที่อาจารย์บอกให้แก้ตัว
อืม
เราก็วันนั้นอาจารย์บอกจะให้แก้ตัวนะเขาก็ติวเลยติวนี่เราก็นั่งฟังด้วยความไม่เคยตั้งใจเรียนนะแต่ว่าไม่อยากให้อาจารย์รู้สึกแบบ ทำลายจิตใจอาจารย์อะคณิตศาสตร์เราก็นั่งฟัง ผมก็สอบวัดผลอีกวันหนึ่งมั้ง แม่งผมสอบ ได้เกือบเต็ม ผมบอกเฮ้ยเราแม่ง เจ๋งนี่หว่า
เออ
เราเพียงต้องการทำให้อาจารย์ไม่เกลียดในห้องเรามากไปกว่านี้
อืม
อาจารย์ก็เลยยอมที่จะสอนอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็นั่งฟังแล้วเราก็ฟังแล้วรู้เรื่อง
อืม
เราก็ทำคะแนนได้เยอะ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตของเรา
อืม
ผมตอนนั้นผมเริ่มรู้เฮ้ยเราแม่งมีของเว้ย แค่เราตั้งใจฟังเราทำได้ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของ subset intersection อะไรพวกนี้นะแต่เราก็ตั้งฟังเขาไงแล้วเราก็ได้
อือๆๆ
ไอ้จุดตรงนี้แหละเรามันเลยทำให้ผมรู้สึกคลิกว่าถ้าเราจะตั้งใจเรียนเนี่ยมันต้องได้
อืม
เป็นที่มาว่าอยากย้ายไปเลยอยากเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องเอาความรู้เดิมมาแล้วตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม ขอไปเรียนทางด้านสายอาชีพเลย ได้ไปเรียนบัญชีพอไปเรียนบัญชีเนี่ยเทอมแรกก็ตั้งใจเรียนเว้ยเหมือนที่พวกคุณเรียนในมหาลัยอะนะเดบิตเครดิตผมตั้งใจเรียน
อืม